ในขณะที่พวกท่านเป็นสวเนี่ย ไม่ต้องทำหาอะไรเลยขอโทษที่วันนี้ผมพูดหยาบ รับเงินเดือนเป็นแสน ทั้งบริวารที่เหลือตามมา เคยคิดละอายใจไหม ที่ผมหวัง ก็คือพรรคร่วมรัฐบาล จะยอมเสียสละ ถอนตัว ถอดสลักไอ้ปมที่ทำให้ประเทศชาติมัน ติดอยู่ขนาดนี้เดินไม่ได้ ออกไปซะ อย่าไปเอาเลยม้าขาเป๋ ม้าพิการที่รบไม่ได้ ท่านต้องสละแล้ว ถือว่าช่วยประเทศชาติเถอะ ก็คงต้องดูว่า มันใดที่ โควิดซา แล้วเราก็จะพิสูจน์กันว่า สำหรับประยุทธ์ม้าขาเป๋ม้าพิการตัวนี้ จะได้รู้สึกว่า นรกมีจริงหรือเปล่า ตลอดเวลาที่เรามีเวทีนี่นะครับ ท่านพี่น้องประชาชน ที่รับฟังทางบ้าน ทุกคนก็พยายาม มีคำถามในใจอยู่ข้อหนึ่ง และผมเองก็ได้รับ คำถามนั้น จากคนที่ โทรเข้ามา ให้กำลังใจ ทุกคนถามคำถามเดียวกันอยู่ในใจทุกคน ว่า เราจะเปลี่ยนม้ากลางศึก คือพูดง่าย เปลี่ยนประยุทธ์เนี่ย ถือว่าเปลี่ยนม้ากลางศึก ท่ามกลาง การต่อสู้ กับสงครามโควิดที่กำลังเกิดขึ้น สิ่งที่ชัดเจนก็คือ เมื่อวานนี้ คณะสามัคคีประชาชน เพื่อประเทศไทย ก็ได้ตอบ ตอนที่เราไปยื่นหนังสือ ให้ ประยุทธ์ลาออก ว่า คำว่าเปลี่ยนม้ากลางศึกเนี่ย เริ่มหมายถึงว่าม้าศึกนั้น มีความสมบูรณ์ คล่องแคล่วว่องไว เก่งฉกาจ สามารถจะนำพา การต่อสู้นั้น ไปสู่ชัยชนะหรือความสำเร็จ แต่ พี่ตู่จักรพรก็บอกว่าชัดเจน มันไม่เป็นอย่างนั้นนะเพราะมันเป็นม้าขาหักนะ หรือขาขาด แล้วม้าขาหักหรือขาขาด จะเอาม้านั้นออกไป ทำศึกได้ยังไง นี่คือคำตอบที่ชัดเจนไม่ต้องอธิบาย ผมก็คงต้องตอบแบบนี้เช่นกันว่า สภาพม้า มันไม่อยู่ในสภาพที่พร้อมที่จะทำศึก มันเป็นม้าพิการ ขาเสีย ไม่สามารถจะลงรัน กับสงครามโควิดได้ จึงได้เกิดสภาพวันนี้ การบริหารที่ผิดพลาดเนี่ย ทุกวันมีคนตาย แกไม่รู้สึกรู้สาหรือทำอะไรเลย วันนี้รู้สึกว่า ก็จะทำ ประสาทคนตายเกินกว่า40คนแล้ว แล้วมันจะตายเท่าไหร่ครับจากนี้ไปทุกวัน แล้วตัวเลขก็ดูท่าทางจะมากขึ้น มากขึ้นมากขึ้น แล้วไม่รู้จะจบลงตรงไหน ที่เป็นห่วงคือไม่รู้จะจบลงตรงไหน นั่นแหละคือสาเหตุ ท่านผู้ฟังครับ ที่พวกผมไม่มีทางเลือกจริงๆ ถึงต้องออกไปยื่นหนังสือ เรียกร้อง ต่อพรรคร่วมรัฐบาล เพื่อจะ ช่วยเหลือบ้านเมือง ช่วยกันเอาประยุทธ์ออกไป โดยการถอน ตัว จากการร่วมในรัฐบาล เพราะอยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะไม่มีอำนาจอะไรเลย ประยุทธ์ร่วมอำนาจบ้าบอไปคนเดียว แล้วก็ไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาได้ อย่างที่ไปเรียกร้องจาก พรรคประชาธิปัตย์ ก็คือให้ถอดสลัก ถอนตัวจากราชการเป็นร่วมรัฐบาล แล้วก็ เพื่อประชาชน เพราะอยู่ไปก็ ไม่ได้ทำประโยชน์ ออกซะ ถอดสลักซะ เพื่อให้บ้านเมืองมันเดินต่อไปได้ หานายกคนใหม่ ที่มีความสามารถเปลี่ยนม้าตัวอื่น เพราะยังไงถ้าเป็นม้าที่สมบูรณ์ไม่ใช่ม้าพิการแบบประยุทธ์ ยังไงก็ดีกับประยุทธ์ตัวแดงค่ำแล้ววันนี้ เมื่อตอนบ่าย เราก็ไปที่พรรคภูมิใจไทย เพื่อจะเรียกร้องให้พรรคภูมิใจไทย เห็นแก่บ้านเมือง ถอนตัวจากการร่วมรัฐบาล เพื่อช่วยเหลือ ประชาชน หาคนที่มีความรู้ความสามารถหาม้าศึกที่ดีเพื่อจะได้ มาต่อสู้กับ สงครามโควิดที่กำลังทำนี้ เพราะถ้าปล่อยไว้แบบนี้ ไม่มีทางแล้วครับที่ ไอ้ม้าพิการตัวนี้ จะทำศึกและชนะได้ ไม่มีทาง ทุกคนก็เห็นอยู่ ว่ามันเป็นม้าที่พิการ ไร้ความสามารถ วิ่งยังไม่ไหวเลย เพราะมันพิการ เราต้องหาม้าตัวใหม่ ที่เหมาะสม การหาม้าตัวใหม่ที่เหมาะสมก็ไม่ได้ยาก เพราะว่า ขณะนี้ เราไม่สามารถจะแก้ไข รัฐธรรมนูญได้ เรายังคงใช้ รัฐธรรมนูญฉบับเก่า ที่ร่างขึ้นมาโดย ก็คือมีชัยฤชบัน ซึ่งเคยร่าง รัฐธรรมนูญ และทำให้เกิดพฤษภาธมิฬ คนตายคนหายเป็นจำนวนมาก นี่ยังไม่รู้ว่า สำนึกไหมว่าที่ทำให้ประเทศไทย เสียหายถึงขนาดนี้ จากการเขียนรัฐธรรมนูญนั้น เราก็สามารถเลือกคนในได้ ถึงแม้เราจะเกลียดไอ้รัฐธรรมนูญฉบับ ที่หลอกลวงสืบทอดอำนาจ ใช้สส ใช้สว210 คนเป็นเครื่อง ค้ำยัน มีอำนาจถึงขนาด เลือกคนที่ไม่ได้ลงเลือกตั้งมาเป็นนายก นี่เป็นความชั่วร้ายและเลวร้าย เท่าที่เคยมีมา แต่เอาเถอะ แต่อย่างน้อย เรายังมี แคนดิเดตที่จะให้เราเลือก อยู่หลายคน ที่เหลืออยู่ ถ้าครับ ไอ้ม้าพิการตัวนี้ออกไป ยังมีอยู่เช่น หนึ่ง นะ คุณอนุทิน คุณอภิสิทธิ์ คุณสุดารัตน์ คุณชัชชาติ แล้วก็คุณชัยเกษม ก็เลือกเอาดีครับใครก็ได้ เพราะผมเชื่อว่าด้วย ตัวเลือกที่เหลืออยู่นี้ ยังไงก็ดีกว่าม้าพิการที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ทำความเสียหายอย่างเดียว เลือกดีครับ เพราะข้อเสนอของคนไทย ประชาชนคนไทย ที่ เสนอโดย คุณ นิติธรรับเหลือ และคุณปรีดา เยศวรรณ เมื่อหลายอาทิตย์ก่อน พูดชัดเจนว่า มองข้ามช็อตคือ น่าจะ ไปเลือกเอา นายกคนนอก โดยใช้มาตรา 272/2 ทำได้ครับ แต่ว่า ก็ยังไม่สมควรทำ เพราะกติกายังอยู่ คุณต้องเดินตามกติกาก่อน ก็มีต้อง5 คนให้เลือกอ่ะ ถ้า รัฐสภา เลือกไม่ได้ ค่อยว่ากัน แต่อย่างน้อย มันก็ยังมีโอกาสที่เป็นไปได้ที่จะเลือกจาก5 คนนี้ใครก็ได้ ทำหน้าที่อะไรครับ ทำหน้าที่อยู่3 ประเด็นใหญ่ ถ้าสมมุติว่า เลือกคนใดคนหนึ่งมาเป็นนายก ซึ่งยังไงก็ดีกว่าม้าขาเป๋ม้าขาขาด ม้าพิการ อย่างประยุทธ์ ที่ต้องทำ ก็คือ บริหารจัดการ สู้กับโควิด เพราะว่าโควิด วัคซีน ถ้าบริหารจัดการดีสู้ได้ สิ่งที่ตามมา มันมีผลต่อเศรษฐกิจ เพราะสามารถเปิดประเทศได้ ยิ่งเร็ว เหมือนอย่างต่างประเทศตอนนี้แข่งขันกันเปิดประเทศกันเป็นแถว คนที่เปิดประเทศได้เร็ว เศรษฐกิจก็จะฟื้นเร็ว เหมือนของไทยเรา โอกาสเปิดประเทศไม่มีเลย ถ้ายังอยู่ภายใต้ การบริหารของไอ้ ม้าขาเป๋ม้าพิการ ซึ่งไร้ความสามารถทุกอย่าง นี่คือข้อแรก ข้อที่สอง ก็อย่างที่ว่า ต้องรีบแก้ไข คือ หา คนที่ขึ้นมานำ ก็ต้องรีบแก้ไขรัฐธรรมนูญ ให้มันสากล ปลดล็อกไอ้สิ่งที่ ชั่วร้ายที่เขียนสืบทอดนานไว้ นะ ส่วนสวจะอยู่ต่อไปท่านก็อยู่ต่อไป แต่ขอให้ไม่มีอำนาจ ในการเลือก นายก เพราะสว210 คน ท่านมีสิทธิ์จะเป็นคนชั่วร้ายถึงขนาดนี้ เพราะมีอย่างหรือท่านมีอำนาจ เหนือกว่าการเลือกตั้งของคนทั้งประเทศ ท่านเอาอำนาจอะไรมาทำหน้าที่นั้น ถามว่าท่านมีอำนาจอะไร มาเป็นตัวแทนมาเลือกนายกโดยที่ว่า ท่านไม่มีอำนาจ เหมือนกับการลงเลือกตั้ง เพราะฉะนั้น การเป็นสว ท่านอยากจะเป็นก็เป็นไป แต่ว่าอำนาจที่ท่านมีอยู่ มันผิดหลักการของ ไม่ว่าที่ไหนในโลกนี้เขาก็ไม่ทำกัน แล้วท่านไม่ละอายใจเหรอ ที่ทำแบบนั้น เพราะว่าท่าน ทำสิ่งที่ ค้านกับความรู้สึกของคนที่ ประเทศคนทั้งประเทศที่มีสิทธิ์ไปเลือกเป็นเลือกตั้งแทบเป็นแทบตายแต่ท่าน ใช้อย่างที่ว่า ผมขอพูดว่าในฐานะที่ เคยทำ ธุรกิจมา ผมถามหน่อย โอเคละ ท่านถูกตั้งให้มาเป็นสว โดย ประยุทธ์ หรือใครก็แล้วแต่ มาเพื่อจะเลือกนายกโดยเฉพาะ แล้วท่านก็ได้ทำอย่างนั้นไปแล้ว ค้านกับรู้สึกของประชาชน ถามว่า พอหรือยัง ท่านไม่คิดหรือว่า ประยุทธ์ค้ากำไรเคินกวน เพียงตั้งให้คุณ เป็นสว มีเงินกินมีที่ปรึกษาอะไร และคุณต้องตอบแทนตลอดชีวิต แต่เคยคิดไหมครับว่า มันเกินพอแล้ว สิ่งที่ท่านจะต้องทำเมื่อเห็นประเทศชาติเสียหาย ก็คือต้องคืน ต้องสำนึกในบุญคุณแผ่นดินแม่ ที่ท่านเกิดมา ต้องคืน ครับคุณต้องคืน <coughs> คืนความดีของแผ่นดิน ที่ท่านนั้นได้อาศัยอยู่ได้เกิด มาเป็นคนไทย เคยคิดบ้างไหม หรือว่าจะรอเมื่อประยุทธ์ไปแล้ว ยังไงประยุทธ์ก็ต้องสักวันหนึ่งก็ต้องไปแน่นอน แล้วพวกท่านจะถูกจารึกในประวัติศาสตร์ ถูกกลด่าสาปแช่ง ไปต่อชีวิต ไปจนถึงลูกหลานนะจะจารึกว่าพวกท่านทำอะไรไว้ กับแผ่นดินนี้ เพราะฉะนั้นผมเตือนสว ให้คิด ให้ซึ้งอีกทีว่า คุ้มค่าไหม โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ ประชาชนลำบากมาก ตกงาน ไม่มีจะกิน รัฐบาลก็ว่า ไม่ทำอะไรออกกฎหมายฉุกเฉินก็ แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ รับจ้างก็ไม่ได้หากินก็ไม่ได้ เจ๊งระเนระนาด ให้เขาแค่ 2,000 บาท ถามว่า มีที่ไหนที่รัฐบาลจะโง่บัดซบถึงขนาดนี้ 2,000 บาทจะอยู่ได้ยังไงในภาวะอย่างนี้ ในขณะที่พวกท่านเป็นสวเนี่ย ไม่ต้องทำหาอะไรเลยขอโทษที่วันนี้ผมพูดหยาบ รับเงินเดือนเป็นแสน ทั้งบริวารที่เหลือตามมา เคยคิดละอายใจไหม ท่านเคยคิดไหมว่าท่านไม่ได้ลำบากเลย เคยคิดที่จะไม่เอาเงินที่ท่าน รับเงินเดือนทุกวันนี้ คืนให้กับแผ่นดิน และให้กับประชาชนเข้าไปคนที่ลำบาก เคยคิดไหม ไม่มีเลย หน้าด้านด้านรับเงิน แล้วปล่อยให้ประชาชน ลำบาก คน ชั้นล่างลำบากถึงขนาดนี้ ถ้าเขาไปรับจ้างได้ตามปกติไม่มีโรคไอ้ ที่คุณออกกฎหมายควบคุมโรค ทำให้เขาออกไปหากินไม่ได้ เขาไม่ขอร้องคุณหรอกไอ้เงิน 2,000 บาทเพราะเขาไม่ใช่ขอทาน แต่คุณทำกับเขา แบบเดียวกับขอทาน ผมเองก็ไม่อยากจะพูดมาก เพราะว่าทุกอย่าง มี หลายท่านได้อธิบายความไปแล้ว สิ่งที่ผมหวัง ก็คือพรรคร่วมรัฐบาล จะยอมเสียสละ ถอนตัว ถอดสลักไอ้ปมที่ทำให้ประเทศชาติมัน ติดอยู่ขนาดนี้เดินไม่ได้ ออกไปซะ อย่าไปเอาเลยม้าขาเป๋ ม้าพิการที่รบไม่ได้ ท่านต้องสละแล้ว ถือว่าช่วยประเทศชาติเถอะ นะ หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น แม้ว่าเสียงขนาดนี้ คนจะ กลด่า ประยุทธ์เป็นทั่ว ครับ แล้วก็ ไม่รู้จะทำไง ไม่ยอมออก แต่ว่า ก็คงต้องดูว่า มันใดที่ โควิดซา แล้วเราก็จะพิสูจน์กันว่า สำหรับประยุทธ์ม้าขาเป๋ม้าพิการตัวนี้ จะได้รู้สึกว่า นรกมีจริงหรือเปล่า ขอบคุณครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ